ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มี LED ให้เรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้นะเพื่อนๆน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะฮะดูแก้มทรงแก้มนี่ไล่มาคานหน้าสวยๆตัว R ตรงนี้ชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็ไปทางนี้ที่ดูน็อตครับน็อต cap สวยๆแบบนี้ถ้า FC นะครับกำลังมองหากระบะนะครับที่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะไว้สำหรับขนของนะฮะหรือไว้สำหรับขายของมาพูดได้เลยครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยใครที่กำลังมองหาอยู่ใครที่มีคุณพ่อที่เจ็บขานะคุณพ่อที่ปวดเข่านะฮะหรือไม่อยากเหยียบคลัตช์แล้วมาพูดได้เลยครับคันนี้น่าใช้จริงๆเพื่อนๆดูนี่ครับไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มี LED ให้เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกมาสวยๆกระจังหน้าโตโยต้าแบบนี้ครับผมขออนุญาตมาดูนี่ครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะฮะดูแก้มทรงแก้มนี่ไล่มาคานหน้าสวยๆตัว L นะครับของแท้รีโวต้องถลอกแบบนี้นะพี่ดูนี่ตัว R ตัวนี้ชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็ไปทางนี้เลยนี่ดูครับสวยๆแบบนี้ดูซีลฝากระโปรงนี่สวยๆเลยนะครับตัวล้อนะครับรัดมาด้วยยางเดตันแบบนี้นะครับแล้วก็ 265 65 R17 แบบนี้ฮะยางเป็นยางปี 22 ครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถนะครับเป็นเบาะผ้าแบบนี้หน้าจอ DVD นะฮะแล้วก็มัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยมาครบเรียบร้อยแล้วพี่ดูเม็ดอาร์คนี่ฮะเม็ด โอเคนะครับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับมาบอกได้เลยว่าไม่ต้องใช้เงินออกสักบาทไปดูน็อตครับน็อต cap สวยๆแบบนี้ นะครับรถคันนี้บอยรับประกันหลังการขายให้2ปี 20,000 โล 247 รายการนะครับใครสนใจทักน้องมาครับบอยออโต้กรุ๊ปรามคำแหงบ๊ายบาย